สวัสดีทุกคนเลยนะครับบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผมตอนนี้เบียร์มีผู้ช่วยพิเศษแล้วนะทุกคน โอ้โหผู้ช่วยของเรา ลูกค้าเต็มร้านเลยนะเหลือแค่นี้เลยทุกคนจะหมดแล้ว จะหมดแล้วนะครับโอ้โห ทำมาเรื่อยๆเลยทุกคน มาลุ้นกันนะทุกคนว่าจะหมดไหมนะครับวันนี้นะครับ ทอดตั้งแต่บ่าย 2 โมงนะครับ บ่าย 2 โมงจนถึง ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วทุกคนนะฮะ เพิ่งทอดเสร็จนะฮะ วันนี้ก็รีบเร่งมากเลยนะทุกคน นี่ ดูขาย วันนี้น่าคาดว่าน่าจะทะลุเป้าอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้ เพราะบ่าวเบียร์วุ่นมากเลยวันนี้ พี่วิ่งขับมาแล้ววะล่ะ
ยังกินพิซซ่าไปชิ้นหนึ่ง
กินข้าวเหนียวม่วงวะล่ะ อยากวะล่ะ
ก็เนี่ยเขาเอาข้าวเขาเอากับข้าวมาอยู่
เอาอย่างมา
มีตัวไก่กับลาบเนื้อ
ไปกินของหวานอยู่ซื้อ ข้าวเหนียวม่วงมากิน
กิน ซื้อหมากละมุดมากินซุมื้อซุมื้อจนเบาหวานแล้วขึ้นมา
หมดมา
นี่
โตแล้วเนี่ย
ตัวโตแล้วนะ
โตแล้ว
สิไงล่ะ
ลูกสาว ยังเนี่ย มีด
มีดมาปอกมายงชิดอุปกรณ์ที่โรงเรียน
เหลือเท่านี้เลยทุกคน มาลุ้นกันว่า โดนหรือเปล่า เมื่อย เมื่อนี่โครงทุกคน
ข้าวต้ม
วันนี้โครง70 กิโลนะครับ
ข้าวต้มมัด
โครง70 กิโล132ตัวโครงนะ
ก็ยังมีคนมาถามซื้ออีกอยู่
เออ โอ้โหขายจะมา80บ่มื้ออื่นเนี่ย บางรอบมื้ออื่นมันจะมา80เมื่อนี่ได้เฮ็ดจะเศร้าเสียว ไปมีเวลาว่าง
เออมื่นทำมีหลายคน
ไปกินข้าวก็แม่มื้อเดียวมาฮอดบ้านบ่ายล่ะ
มื่นให้จำแจมกล่องน้ำจิ้มซอยประกอบซอยกัน
มื้อสิ ลองโครง 80โอ้แต่มาบ่พอใส่นะเตี๋ยว
ฮะ
บ่พอใส่ ลังบ่พอใส่ต้องใส่ถุงมาอีกต่างหาก ลังสีเขียวมันหนักกว่าพยกบ่ได้
แต่ก็ต้องใส่เต็มละ ใส่ถุงก็ได้เอามาถึงก็ทอดแล้ว
เออได้อยู่ ได้อยู่มั้งยัดได้อยู่ดอกอีกโลเดียวหนึ่ง
ไก่ทอดไหมคะ
70 กิโล ยายดูดอกยัดได้อยู่ ถ้าโครงบ่โตใหญ่อะนะ มื้อนี้ได้132โครงมื้อนี้
ใส่ถุงเอาแล้วเพิ่นถึงได้ร่างหลาย
วันนี้ นะนิดเดียวจะหมดแล้วทุกคนนะวันนี้ เออนั่นแหละ ไก่ทอดบักครับเหลือเท่านี้เลยนะครับ
เอาผักละมุดเข้าไปใส่
นี่นะครับ
เอาโลนึง
มีผู้ช่วยพรุ่งนี้จะจัดเต็มกว่านี้อีก
ต้องจ้างแรงงานเด้อมื้ออื่นนะต้องจัดเต็ม
จ้างใส่แรงงานเหมือน
แรงงานจะมาหาเงินโดยตรงในแรงงาน
แรงงาน
ลงทุนมาแต่มื้อนี้เด้อมันจะได้รายได้หลาย
แรงงานปอกผลไม้อยู่นะ เดี๋ยวเข้ามาครับ
ไปทอดไหมคะ
บรรยากาศมันกูจะกำลังปอก น้ำมันอันนี้เกี๊ยวหวาน แซ่บ
ชอบอยู่ ตัดเปรี้ยวมัน สมบุกสมบันหลาย
แต่วันนี้มึงเขาส่งเงียบไว้แล้วนะมื้อนี้
วันศุกร์
แต่ทอดได้ครับ ไงแรงงานไปซอยทั้งหมดแรงงานเนี่ย <coughs> แรงงานไปซอยเข่าได้แรงงานอ่ะ
เข้าใจก็แรงกัน อันนั้น45ค่ะ ตักไหมจ๊ะ ตักไหมคะ หรือว่าเป็นชิ้นเลย
กินมาอันนี้ม่วงอ่ะ มันจะไม่อยากกินหมูกระทะซ้ำมันเนี่ยไม่ซื้อหมูกระทะกิน ตรงที่มีไฟแมปๆนะครับเคบับ
เปิดเพลงม่วนๆค่ะ
นี่ ทำการถอนเรียบร้อยนี่หม้อ มื้อนี้เบิดแป้ง8ถุงเลย อ๋อตัว
ดีแล้วสั่งมา4 ถุง
80 บาทไปแล้ว ลุ้นกันว่าจะหมดหรือเปล่านะครับวันนี้ นั่งมาเรื่อยบ่เฝ้า ได้ทอดชิ้นแห้งกินเลย เมื่อได้กินอีกรอบหนึ่งโอ้แซ่บมากคักเลย ตรงนี้เลย
จ้า เตรียมของหลายๆ เต็มรถ
นี่นะครับ บรรยากาศทุกคน ไก่ทอดบ่ครับ อันนี้ทิชชู่เปียกของพี่ตั้มแล้วก่อน เอามาตั้งจะได้ขายจักบาทป่ะเนี่ย
ขายสองห่อ
ขายสองห่อ
ขายห่อหนึ่ง
ขายห่อเดียว ไม่มีน้ำก็น้ำมันรั่ว น้ำมันมันรั่วมันก็เข้าไปในรูก่อน โดนน้ำมันรั่วนิดหน่อย แต่ชินแล้วนะครับเบียร์ น้ำมัน ทอด
ตุ้ยบ่มาบ่
หืม อะไรก่อน
ตุ้ยบ่มาบ่
ตุ้ยมา
พาพี่จำแจมไปซื้อกับพี่ตุ้ยน่ะ
เดี๋ยวพี่ตุ้ยอยู่ฝั่งนั้นน่ะ ฝั่งนั้นน่ะ อยู่ข้างเต้าหู้น่ะ มันใหม่ อันนี้นอนใครวันนี้น่ะ นอนกับใคร อ๋อ ไหวไหมเนี่ย เห็นหัวหน้ารู้ไหม
หนูเมื่อยละ หนูเห็นหัวหน้าหนูเมื่อยละ
ขายมาเรื่อย เราตู้คิวก็เดินทางมาจากมุกดาหารเลยนะ มาช่วยบ่าวเบียร์ทุกคนนะครับ พากันมาเรื่อยทุกคน คลิปนี้เบียร์ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะครับนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ